สวัสดีค่ะ คุณกำลังฟัง SciCloud Podcast สำหรับคนไม่มีเวลาตามข่าววิทยาศาสตร์ วันนี้นัดอยู่กับเฮียฮกที่จะมาเล่าเรื่องราววิทย์ให้คุณผู้ฟังได้ฟังกัน
ข่าวที่1นะครับ ดาวเคราะห์นอกระบบเป็นดาวเคราะห์เขาบอกว่าเบานุ่มดุจสายไหม smooth as silk
สายไหมที่อยู่ตรงลำลูกกาปะ <laughs> ไม่ใช่
เป็นสายไหมขนมสายไหม
ขนมสายไหมงานวัดอะอะไรอย่างนี้ แต่เดี๋ยวก่อนที่ไปอ่านข่าวเนี้ยขออธิบายคำว่าดาวเคราะห์นอกระบบก่อนว่าคืออะไร ดาวเคราะห์นอกระบบเนี่ยหรือว่า exoplanet เนี่ยก็คือดาวเคราะห์ที่อยู่นอกระบบสุริยะไปเลย แล้วก็โคจรอยู่รอบดาวแม่อื่นที่ไม่ใช่ดวงอาทิตย์ด้วย นี่คือดาวเคราะห์นอกระบบเนาะทีนี้ทีมนักวิจัยเนี่ยเขาก็เผยแพร่งานวิจัยนี้ลงในวารสาร Nature Astronomy เนาะตั้งแต่วันที่ 14 พฤษภาคม 2024 ก็ผ่านมาไม่นาน เขาบอกว่าดาวเคราะห์นอกระบบดวงนี้ชื่อว่า
WASP WASP 193b นะครับถูกพบมานานแล้วล่ะตั้งแต่ปี 2009 ซึ่งมีระยะห่างจากโลกถึง
1,200 ปีแสง
นั่นเป็นเขาแต่ว่าเขาก็มา ศึกษาเนาะแล้วก็วิเคราะห์แล้วก็เผยแพร่เนี่ยบอกว่าไอ้ดาวดวงนี้มีความหนาแน่นต่ำแค่ไหนครับนัท
ต่ำมากเลยแหละเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังเนาะคือเขาบอกว่าลองนึกภาพตามนะเขาบอกเจ้าดาวเคราะห์ดวงเนี้ยมีมวลน้อยกว่าดาวพฤหัสบดี แล้วก็แต่ว่ามีขนาดที่ใหญ่กว่าดาวพฤหัสบดีเนี่ยถึง 1.5 เท่าเอาง่ายๆก็คือมันใหญ่กว่าดาวพฤหัสบดีแต่ว่ามันมีมวลน้อยกว่ามันก็เลยทำให้ความหนาแน่นในตัวมันเองเนี่ยต่ำมากด้วย
ความหนาแน่นนะครับตามสูตรก็คือมวลส่วนปริมาตรใช่ไหมไอ้นี่ก็คือขนาดใหญ่กว่าคือมีปริมาตรสูงกว่าแต่มีมวลน้อยกว่าก็ยิ่งทำให้ความหนาแน่นเนี่ยมันต่ำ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 โดยเจ้าดาวเคราะห์ 193b เนี่ยนะครับความหนาแน่นเนาะจากสูตรเมื่อกี้เนาะความหนาแน่นของมันเนี่ยเฉลี่ยเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ
0.059 กรัมต่อลูกบาศก์เซนติเมตร
ในขณะที่โลกของเราเนี่ยที่เป็นดาวเคราะห์
หิน
หินเนาะมีความหนาแน่นอยู่ที่
5.5 กรัมต่อลูกบาศก์เซนอันนั้นยังไม่ถึง1เลยอะแต่โลกเรา5กว่าๆก็
ก็คือต่างกันคนละขั้วคนละขั้วเลย
ใช่ แล้วทีเนี้ยไอ้ 0.05 กรัมต่อลูกบาศก์เซนนั้นก็ไปประมาณกับความหนาแน่นของสายไหมที่มีความหนาแน่นเฉลี่ยเลยประมาณ 0.05 กรัมต่อลูกบาศก์เซน
ก็คือมีความเบาบาง
มันบางมาก
ดุจสายไหมเพราะอะไรเพราะองค์ประกอบส่วนใหญ่ของดาวดวงนี้เป็น
เขาบอกไว้ว่าเป็นแก๊สไฮโดรเจนกับฮีเลียมนะ เขาก็เลยตั้งสมมติฐานว่าทำไมมันถึงเบาบางขนาดนั้นเขาบอกว่าแก๊สเหล่านี้อาจจะทำให้ชั้นบรรยากาศ ของดาวเองเนี่ยพองตัวขึ้นขยายตัวขึ้น
ก็ต้องศึกษากันต่อไปเนาะก็อาจจะเป็นผลเพราะว่ามวลมันน้อยด้วยพอมวลมันน้อยจริงๆดาวพฤหัส
ก็เป็นไฮโดรเจนกับฮีเลียมเหมือนกัน
ที่เขาเอาไปเปรียบเทียบเนี่ยก็เป็น แต่ว่ามวลมันมากพอมวลมันมากมันก็ดึงเข้าหากันไงความคอมแพคมันอ่ะ
แรงสู่ศูนย์กลางอะไรอย่างเงี้ยป่ะเวลามันหมุนตัว
มันก็ดูดเข้าหากันมันอาจจะทำให้ปริมาตรด้านนอกเนี่ยมัน เล็กลงเนาะเมื่อเทียบกันอันนี้อาจจะเป็นดาวเคราะห์ที่มวลน้อยมันก็เลยมีหรืออาจจะหมุนเร็วหรือด้วยอะไรก็ตามจะทำให้ปริมาตรมันดูจากกล้องเนี่ย
อืม อืม
จากการวิเคราะห์เนี่ยมันใหญ่นะครับ
ทีนี้เขาก็จะศึกษาต่อแหละ เขาก็บอกว่าจะใช้การสังเกตการณ์จากกล้องโทรทัศน์อวกาศเจมส์เว็บที่ค่อนข้างโด่งดังนะตอนเนี้ย
อืม
ดูต่อว่าเราจะเจออะไรจากดาวเคราะห์ดวงนี้บ้าง แล้วก็จะตอบสมมุติฐานที่เขาตั้งไว้ไหม ก็ต้องไขคำตอบกันต่อไป
อืม
นักบินอวกาศของนาซานะคะ ฝึกซ้อมเดินบนดวงจันทร์จำลอง แต่ว่าดวงจันทร์จำลองเนี้ยก็คือทะเลทรายแอริโซนาบนโลกเรานี่เอง
ก็ลองก็อย่างที่บอกว่า NASA เนี่ยเขามีแผนที่จะส่งนะครับนักบินอวกาศในภารกิจ
อาร์เทมิสขึ้นไปเหยียบดวงจันทร์อีกครั้งหนึ่ง
เนาะ
เดี๋ยวอัปเดตก่อน
อ่ะ
อาร์เทมิส 1 เนี่ยส่งขึ้นไปแล้วเพื่อเป็นเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เป็น flight test แบบไม่มีคนแล้วก็กลับลงมาแล้วด้วยตั้งแต่ปี
อืม
2022 และ
อืม
ตอนนี้เขากำลังจะดำเนินการในภารกิจ อาร์เทมิส 2 ซึ่งมีกำหนดเป้าหมายเนี่ยประมาณปี 2025 แต่ว่าการซ้อมเดินบนดวงจันทร์จำลองในทะเลทรายอันเนี้ยจะเตรียมเพื่อส่งนักบินอวกาศไปในภารกิจ อาร์เทมิส 3 ซึ่งจะอาจจะเกิดขึ้นในปี 2026 อีก 2 ปีข้างหน้า
อืม อืม การซ้อมครั้งนี้ครับใช้เวลาประมาณ1สัปดาห์นะฮะก็ไปเดินที่ภูเขาไฟ ซานฟรานซิสโกนะครับที่รัฐแอริโซนาเพราะว่าอะไร
ทำไมเขาถึงต้องไปตรงนั้น
เพราะว่าแต่ก่อนหน้านี้เราเคยเล่าข่าวไปแล้วรอบหนึ่งที่บอกว่าเขาสำรวจมาแล้วว่าไอ้พื้นผิวบนดวงจันทร์เนี่ยมันมีลักษณะที่คล้ายคลึงกับแถบภูเขาไฟพวกหินภูเขาไฟอะไรอย่างนี้มันจะมีข่าวหนึ่งที่เราเคยเล่าไปที่เขาเอาดินภูเขาไฟไปจำลองเป็นดินดวงจันทร์เอาไปปลูกพืชปลูกอะไรอย่างก่อนหน้านี้เนาะมีข่าวก็ประมาณนั้นก็คือเขาลองให้นักบินอวกาศเนี่ยไปทดสอบนะครับก็คือคุณ
คุณอังเดรดักลาสแล้วก็คุณเคทรูบินส์
ไปทดสอบแล้วก็คือไปใส่ ชุดคล้ายชุดอวกาศอะที่จะใช้จริงอะแต่ว่า มันอยู่ในทะเลทรายเนาะที่มันก็เลยไม่มีแขนไม่มีขาชุดอะ
ร้อนนะ
ก็จะเป็นชุดครึ่งท่อนนะฮะเหมือนเจ้าหน้าที่ตำรวจของครึ่งท่อน
ไม่งั้นร้อนนะ
นะ เป้าหมายเนาะนะถามมาทำไมแล้วต้องไปที่นั่นนอกจากพื้นผิวแล้วก็ไปทดลองการเดินบนพื้นผิวที่มันแบบขรุขระเนาะเป็นหลุมเป็นบ่อแล้วก็เป็นการฝึกนะครับให้คุ้นเคยกับไอตัวกระเป๋าของเขาอะกระเป๋าต่างๆที่มันจะมีเครื่องมืออะไรต่างๆ
ไป กระเป๋าปรับความดันในไอของชุดด้วยดิมีหลายเครื่องมืออ่ะ
ก็คือจะได้ถ้าเกิดเหตุการณ์ฉุกเฉินต้องทำยังไงหยิบอะไรตรงไหนนะครับหรือว่าการเดินแบบนี้มัน น้ำหนักมันถูกถ่วงไปข้างหลังหรือเปล่าแล้วต้องไปเดินบนพื้นผิวที่ขรุขระจะหงายท้องตึงหรือเปล่าอะไรอย่างนี้ก็เป็นการเรียกว่าเป็น ทำความคุ้นเคยทำให้คุ้นชินนะครับกับอุปกรณ์ก่อนที่จะไปในสถานที่จริงนะ
ซึ่ง การซ้อมนี้เนาะก็ได้รับการสนับสนุนจากวิศวกรนาซาผู้เชี่ยวชาญทางภาคสนามแล้วก็เจ้าหน้าที่ภายในศูนย์อวกาศฮูสตันรัฐเท็กซัสก็จะมาร่วมจำลองการติดต่อสื่อสารระยะไกลระหว่างนักบินกับสถานีภาคพื้นโลกด้วย
ก็ต้องบอกว่าการฝึกนี้มันไม่ใช่ครั้งแรกนะเขาเคยทำกันมาก่อนแล้วก็ไอการฝึกเดินนะครับบนทะเลทรายเนี่ยตั้งแต่สมัยนู้นอพอลโล
มีมาก่อนแล้วสมัยก่อน
11 แล้ว
50-60 ปีที่แล้วนู่นน่ะที่เขาบอกว่าไปลงดวงจันทร์มา
ก็เคยทดลองในการเดินบนทะเลทรายบนพื้นผิวขรุขระมาก่อนนะครับ
ใช่ แต่ว่าครั้งนี้มีจุดเด่นนะกับการทดลองเขาบอกว่า นาซาเนี่ยได้เลือกใช้เทคโนโลยีความจริงเสริมหรือว่า AR เพื่อที่จะให้ข้อมูลกับนักบินในการหาทางกลับไปยังจุดจอดยานจะได้ไม่หลงทางนึกออกปะก็คือมี AR ช่วย
ก็ประมาณนั้นแหละก็ไม่เกี่ยวกับว่าเขาจะไปจำลองทำไมต้องไปเดินที่อะไรวะทะเลทรายเพราะว่ามันไร้น้ำหนักเหรออะไรเงี้ยมันไม่ใช่นะการทดอันนี้คือการจำลองในเรื่องของพื้นผิวการเรื่องของซอฟต์แวร์เรื่องของฮาร์ดแวร์ที่เขาต้องแบกขึ้นหลังไปนะถ้าการจำลองแบบว่าไปอยู่อวกาศในภาวะไร้น้ำหนักเนี่ยเขาก็จะมีการทดลองอยู่แบบที่อื่นนะครับก็อาจจะไปอยู่ในเครื่องบิน 0G เนาะเครื่องบินที่มันทิ้งตัวลงมา และคนที่อยู่ในนั้นก็จะอยู่ในสภาวะไร้น้ำหนักนะหรือ
อืม
0G หรืออีกอย่างหนึ่งก็ทดลองนะครับในสระว่ายน้ำขนาดยักษ์นะที่เอาโมดูลอะไรต่างๆไปให้ใส่ชุดอวกาศอยู่ในนั้นอยู่ในน้ำลอยไปลอยมาลองประกอบซ่อมแซม สถานีอวกาศอะไรเงี้ยเขาก็จะทดลองกันในสระว่ายน้ำขนาดยักษ์
อ๋อ จีนทดลองเลี้ยงปลาม้าลายบนอวกาศ โอ้ my god
บนสภาวะไร้น้ำหนักนะครับที่สถานีอวกาศจีนหรือที่ชื่อว่าสถานีอวกาศเทียนกง
คือจีนเนี่ยเขามีสถานีอวกาศเป็นของตัวเองเนาะ ก็อันนี้เป็นงานวิจัยจากคณะผู้เชี่ยวชาญจากสถาบันบัณฑิตวิทยาศาสตร์จีนเขาเนี่ยส่งปลาม้าลาย4ตัวขึ้นไปเลี้ยงบนสถานีอวกาศซึ่งส่งไปเมื่อวันที่ 25 เมษายน 2567 อันนี้ก็ผ่านมาเกือบเดือนแล้วเขาก็มาดูว่าปลาม้าลายเนี่ยยังอยู่ดีหรือเปล่าแต่ว่าเขาไม่ได้ส่งไปแค่ปลาม้าลายนะเขาส่งสาหร่ายไปด้วยจำนวน4กรัม ทำไมต้องเป็น4สีนี่ก็สงสัยเหมือนกัน <laughs>
โดยเขาเอาขึ้นไปเนี่ยเพื่อเลี้ยงแล้วก็ใช้สร้างระบบนิเวศในน้ำเนาะแบบหมุนเวียนด้วยตัวเองก็คือจะทำระบบนิเวศบนพื้นที่ที่มันไร้แรงโน้มถ่วงเพื่อศึกษานะครับในเรื่องของสัตว์มีกระดูกสันหลังในอวกาศ
เจิ้งเหวยโปนะคะซึ่งเป็นนักวิจัยจากสถาบันฟิสิกส์เทคนิคเซี่ยงไฮ้จากสถาบันบัณฑิตวิทยาศาสตร์จีนนี่แหละเขาก็ระบุว่า เขาเนี่ยได้ทำการทดลองเก็บตัวอย่างน้ำ2ครั้งระหว่างที่เลี้ยงมาเกือบเดือนเนี่ยนะแล้วก็มีการเปลี่ยนกล่องอาหารปลา1ครั้งแล้วเขาก็พบว่าปลาม้าลายมีการแสดงพฤติกรรมที่ผิดปกติไปอย่างเช่นว่ายน้ำกลับหัวแล้วก็เคลื่อนที่แบบหมุนแล้วก็น่าจะงงๆอยู่เพราะมันอยู่ในสถานะ
อ่า เพราะว่า
สภาวะไร้น้ำหนักอะไรอย่างเงี้ย
ไอ้นี่มันทำงานผิดปกติพวกอะไรนะหินในหูอะหินโอโทลิตอะไรพวกเนี้ย
ก็ยังงงๆอยู่ อะไรอย่างนี้
อืม
แล้วทีนี้เขาก็จะศึกษาต่อด้วยนะเขาจะเอาตัวอย่างน้ำแล้วก็ไข่ปลามีไข่ปลาด้วยนะไข่ปลาที่ได้เนี่ยไปศึกษาผลกระทบของสภาพแวดล้อมที่มีต่อการเจริญเติบโตการพัฒนาแล้วก็พฤติกรรมของสัตว์มีกระดูกสันหลังต่อไป
อืม แต่ยังไม่ตาย
ยังไม่ตายจะบอกว่ายังอยู่ดีนะคะ4 ตัว
เออ ไอ้ที่บอกว่ายน้ำกลับหัวตีลังกาแต่ยังไม่ตายนะ
น่าจะกำลังปรับตัวอยู่อ่ะ
แล้วก็ที่เขาใช้ปลาม้าลายนะเพราะว่าเหตุผลมันก็มีหลักๆนะมันเป็น role model ของการวิจัยครับในสัตว์กลุ่มสัตว์มีกระดูกสันหลังก็ถ้าย้อนกลับไปนะย้อนกลับไปเขาบอกว่าวิวัฒนาการเนี่ยมันจะต้องมีความหลงเหลืออยู่ในการเป็นตัวอ่อนนะพอเราย้อนกลับไปลองไปดูว่าตอนที่คนเราเนี่ยเป็นแค่ตัวอ่อนตัวเล็กๆเนี่ยเราไม่ต่างจากปลาเลยตัวอ่อนของปลาตัวอ่อนของไก่ตัวอ่อนของคนตัวอ่อนของสัตว์มีกระดูกสันหลังทั้งหมดอะพอย้อนกลับไปเนี่ยมันจะมีหน้าตาเหมือนกับปลาเลยมันเป็นหลักฐานที่มันบอกกันมาว่าเนี่ยมันคือวิวัฒนาการว่า คนเนี่ยก็เกิดจากปลาสายวิวัฒนาการมันมาอย่างนี้มันจะยังมีคงความหลงเหลือในอดีตอยู่นะแล้วก็นอกจากนั้นแล้วก็อวัยวะต่างๆของพวกปลาม้าลายเนี่ยมันก็คล้ายๆคนก็มีพวกไม่ใช่คล้ายคือเหมือนกันนะแต่แค่ไม่ได้แบบขนาดเท่ากันหน้าตาเหมือนกันแต่คือมีลักษณะคล้ายกันมีหัวใจมีไตมีตับมีอะไรพวกเนี้ยก็คือมีอวัยวะที่คล้ายคลึงกันเขาก็ไปศึกษาว่า ไอ้การเกิดบนอวกาศมันจะทำให้ระยะตัวอ่อนมันผิดปกติหรือเปล่าหรือว่าอวัยวะภายในผิดปกติหรือเปล่านะนอกจากนั้นแล้วยีนถึง 84% เนี่ยที่อยู่ในปลาม้าลายเนี่ยก็มีความคล้ายคลึงกับคนเรียกว่าอะไรนะยีนในปลาม้าลายมีความคล้ายคลึงกับคนถึง 84% ประมาณนี้ ก็มีความคล้ายกันพวกยีนนำกันในการดำรงชีวิตเนาะพวกนี้ก็คล้ายๆกันเขาก็เลยใช้ปลาม้าลายเนี่ยมาเป็นตัวศึกษานะก็เพราะว่ามันเกิดง่ายตายอายุสั้นเกิดง่ายด้วยแล้วก็มีความคล้ายคลึงกับคนนั่นแหละเป็นหลักๆ
งานวิจัยนี้ก็เพิ่งผ่านมาไม่ถึงเดือนเนาะแต่ถ้ามันมีผล การศึกษาอัปเดตยังไงต่อสุขภาพปลาม้าลายเราจะนำมาอัปเดตให้คุณผู้ฟังได้ฟังกันอย่างแน่นอนตอนนี้ก็รอกันไปก่อน
อืม
Jellification ทะเลขั้วโลกเหนือกลายเป็นวุ้นอุ๊ยอยากกินเจลลี่เลยอะ
อืม
ข่าวนี้ก็เกี่ยว
เขาเป็นอะไรข่าวนี้
กับแมงกะพรุนก็คือ jellyfish
อ่า
คือนักวิจัยจากประเทศเยอรมันเนี่ยเขาทำการศึกษาจำลองผลกระทบจากการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศก็คือดูว่าโลกร้อนขึ้นน้ำทะเลอุ่นขึ้นเนี่ยมันจะมีผล กระทบต่อการกระจายตัวของแมงกะพรุนหรือว่าพวกแล้วก็พวกแพลงก์ตอนสัตว์เล็กๆอื่นๆเนี่ยยังไงบ้าง
ทีมนักวิจัยครับจากเยอรมันนะเผยแพร่ลงในวารสาร Limnology and Oceanography เมื่อวันที่ 15 พฤษภาคมที่ผ่านมา บอกว่า
จากการจำลองเขาก็พบว่าถ้าอุณหภูมิน้ำในมหาสมุทรสูงขึ้นอาจจะมาจากปรากฏการณ์แก๊สเรือนกระจกหรือใดๆก็ตามนะที่ทำให้น้ำทะเลมันอุ่นมันจะทำให้แมงกะพรุนแล้วก็สัตว์ทะเลตัวเล็กๆอ่ะมันเคลื่อนตัวเข้าสู่ภูมิภาคขั้วโลกเหนือมากขึ้น
โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับ แมงกะพรุน Lion Mane Jellyfish Lion Mane ก็คือแผงคอสิงโต เพราะว่าตัวมันจะเป็นผู้ๆนะฮะ หรือชื่อวิทยาศาสตร์คือ Cyanea capillata นะครับ สามารถตามอันนี้นะ แบบจำลองเขานะบอกว่าน่าจะอพยพไปได้ไกลถึง 3 เท่าจากพื้นที่เดิม
คือไปได้ไกลอยู่นะ
พอมันไปอพยพปุ๊บ ไอ้พวกนี้มันก็ไปกินปลาท้องถิ่นไปอะไรนะ ไปเรื่อยไปเฉยนะครับ เขาเลยเปรียบเปรยนะ ปรากฏการณ์นี้ว่า
Jellification of the world's oceans
หรือ
มหาสมุทรโลกกลายเป็นวุ้น คือมันมีแมงกะพรุนเยอะแยะไปหมดก็เลยดูเหมือนว่าน้ำอ่ะเป็นวุ้นนึกออกปะ ถ้ามันอพยพไปนะขนาดนั้น
ก็ประมาณนี้
คือซึ่งมันก็สร้างความกังวลเนาะที่บอกว่าตอนถ้ามันไปอย่างนั้นจริงๆอ่ะมันกระทบต่อห่วงโซ่อาหารขั้วโลกเหนืออย่างแน่นอน คือปลาที่เคยอยู่ตรงนั้น สิ่งมีชีวิตที่เคยอยู่ตรงนั้นอาจจะถูกนักล่าพวกนี้เอาไปกินแล้ว
ก็เป็น alien species ไง
ก็ คือเอเลี่ยนพูดไม่ถูกก็คือ alien species นั่นแหละ
ก็หลักการเหมือนคล้ายๆกับเรื่องราวที่มันเกิดขึ้นก่อนหน้านี้ไงที่เขาบอกว่าปลาพญานาคมาพญานาค
ปลาสิงโต หลายปลาเลยกัน
ปลาพญานาคที่มันมาถึงประเทศไทยไงก็คาดว่ากระแสน้ำมันไหลลงมา สายน้ำเย็นไหลลงมา อาหารมันลงมา มันก็ตามอาหารมาเรื่อยก็มาโผล่ที่สตูล
มันไปไหนได้มันก็ไปทะเลมันไม่มีขอบเขต
ใช่ทะเลมันไม่มี ทะเลไม่มีเส้นกั้นอยู่แล้ว มันก็ไปเรื่อย
ใช่ก็ไปเรื่อย ทีมนักวิจัยจากประเทศออสเตรเลียคิดค้นการสกัดเย็นกาแฟจาก 1-2 วันเหลือแค่ 3 นาที ต้องบอกก่อนว่าปกติแล้วกาแฟสกัดเย็นหรือว่า Cold Brew เนี่ยจะใช้เวลาในการแช่กาแฟในน้ำแล้วก็ทิ้งไว้ในตู้เย็นประมาณ 12-24 ชั่วโมงก็ประมาณเกือบๆ2วันน่ะ
อยากวันนี้ได้กินมะรืนใช่ไหม
กว่าจะได้กิน ราคามันก็เลยแพงไงมันทำยาก
ต้องทำล่วงหน้าเนาะ ถ้าอยากกินวันนี้ต้องทำได้กินมะรืนนู่น
เขาก็บอกว่ารสชาติมันจะเขาเรียกว่าอะไรจะ
ไม่เปรี้ยว
ออกหวานกว่า
เพราะว่า
ก็เลยเป็นที่นิยม
น้ำเย็นมันไม่ดึงเอากรดออกมานะครับ ก็นักวิจัยนะครับจาก
มหาลัยนิวเซาท์เวลส์แล้วก็มหาวิทยาลัยควีนส์แลนด์ประเทศออสเตรเลียนี่แหละร่วมกันคิดค้นนวัตกรรมใหม่ในการชงกาแฟสกัดเย็นเพื่อให้ได้เวลาที่น้อยขึ้น
โดย น้อยลงเขาบอกว่าเหลือแค่
3 นาที
โดยที่เขาใช้เทคโนโลยีที่เรียกว่า อัลตราโซนิก หรือเสียงที่มีความถี่สูง มาช่วยในกระบวนการนี้นะฮะ โดยหน้าตาของเครื่องเขาเนี่ยมันเป็นเขาเรียกว่าเป็นเครื่องปฏิกรณ์อัลตราโซนิกอะไรของเขาเลยนะ
Ultrasonic Reactor นะภาษาอังกฤษเขียนงี้
ก็คือเป็นเครื่องคล้ายๆกับเครื่องชงแบบเอสเปรสโซ่เนี่ยแหละ แต่ว่าใช้น้ำเย็นปกติ แล้วไอ้ตรงตะกร้าไอ้ตัวที่เขา
ใส่ผงกาแฟ
เขาก็ ต่อเข้ากับเครื่องอัลตราโซนิกเข้าไปด้วยข้างๆกันของตะกร้าเพื่อที่จะให้ไอตัวกาแฟในปกติต่อให้เราบดละเอียดใช่ไหมมันก็ยังมีน้ำมันมีอะไรที่มันทำให้มันเกาะกันเป็นก้อนใช่ป่ะ
เออ อืม
ไออัลตราโซนิกมันก็จะไปกระแทกเนาะตุ๊ดๆๆๆให้มันมีขนาดที่เล็กลง
คือ ใช่คือคลื่นเสียงมันมีการสั่นอยู่แล้วไงแล้วก็ใส่เข้าไปคลื่นเสียงที่ส่งเข้าไปมีความถี่ถึง 38.8 กิโลเฮิรตซ์
ก็คือ 38,000 เฮิรตซ์
หูไม่ได้ยินนะ
ไม่ได้ยินแล้วมันเกินความสามารถของหูมนุษย์ไปก็ไม่ได้ทำให้ไอ้ผงกาแฟมันสั่นไอ้น้ำที่มันไหลผ่านมาเนี่ยมันก็จะแทรกซึมไปทุกอนูของกาแฟแล้วมันก็จะ เข้ามา
คือทำให้เม็ดผงกาแฟเดิมเนี่ยมันแตกตัวแล้วมีพื้นที่ผิวในการสัมผัสน้ำมากขึ้น
ก็คือหลักการของวิชาเคมีเนาะ
ช่วยกันสั่นไปสั่นมา
ก็คือถ้าเราใส่น้ำตาลนะน้ำตาลก้อนลงไปในน้ำตาลก้อนที่เป็นลูกคิวบิกเป็นลูกเต๋าลงไปในกาแฟก็ต้องใช้เวลาคนนานกว่าที่จะละลายหมดก้อนขณะเดียวกันถ้าใช้น้ำตาลที่เท่ากันแต่เป็นผงน้ำตาลทรายเงี้ยหรือน้ำตาลไอซิ่งเงี้ยโปรยไปก็คนนิดเดียวก็ละลายนะครับก็เป็นหลักการของการเร่งการเกิดปฏิกิริยาเคมี
อืม อืม ซึ่งนอกจากนั้นก็วิธีการที่เขาเอาคลื่นอัลตราโซนิกเนี่ยไปติดอยู่ที่ตะกร้ากรองกาแฟเนาะก็ยังทำให้เกิดปฏิกิริยา emulsification หรือว่าไขมันในผงกาแฟเนี่ยแตกตัวออกทำให้มันละลายน้ำได้ง่ายขึ้นกว่าเดิม หลังจากการทดสอบคุณภาพเนาะเขาก็พบว่าการสกัดเย็นจากเครื่องที่เขาทำมาเนี่ยทำให้กาแฟมีรสชาติแล้วก็กลิ่นที่ใกล้เคียงกับการสกัดประมาณ 1-2 วันโดยวิธีดั้งเดิม
เขานี่เลยนะเขาทดสอบคุณภาพแบบเป็น sensory quality นะทั้งหมด 18 มิตินะ
อืม โอ้มิติไหนมั่งเนี่ย
ไม่ใช่แค่ชิมกันแบบซีซัวนะเนี่ยมันชิมแบบทดลองแล้ว
อืม
ก็เหมือนกันก็คือย่นเวลาได้จริงจากวัน2วันเนี่ยจาก12ถึง24ชั่วโมงเนี่ยเหลือแค่3นาทีด้วยเครื่องเขาก็ดีไม่ดีอนาคตถ้ามันฮิตอ่ะก็จะได้มีติดตั้งกันอยู่ทุกร้านกาแฟก็ดีเหมือนกันสำหรับคนที่ไม่ค่อยชอบกินกาแฟเปรี้ยว
กาแฟชงร้อนอะ
ก็ลองจะได้กิน Cold Brew ในราคาที่ถูกแล้วก็ถูกลงแล้วก็เร็วขึ้นอยากกินวันนี้ได้กินวันนี้ง่วงตอนนี้ก็ฉันก็ได้กินไม่ต้องรออีก2วัน
หลังจากที่ดาวเทียม THEOS-2 เนี่ยถูกส่งขึ้นอวกาศเมื่อวันที่ 9 ตุลาคมปีที่แล้วหรือว่าปี 2566 ด้วยจรวดเวกาจากท่าอากาศยานยุโรปเฟรนช์เกียนารัฐเฟรนช์เกียนาทวีปอเมริกาใต้เนี่ยก็ขึ้นสู่วงโคจรแล้วก็ ทำงานได้แล้วเรียบร้อย
โดยอวนะครับกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมนะฮะโดยจิสด้านะฮะหรือสำนักงานพัฒนาเทคโนโลยีอวกาศและภูมิสารสนเทศนะครับได้
จัดงาน THEOS-2 First Image
หรือ
ภาพแรกจากดาวเทียม THEOS-2 ก็คือหลังจากส่งขึ้นไปตั้งแต่เดือนตุลาก็ ทำงานได้แล้ว แล้วก็สามารถส่งภาพแรกกลับมายังโลกได้แล้ว เป็นที่ดีใจของหลายๆฝ่าย
จริงๆคิดว่าน่าจะถ่ายมาได้นานแล้วแหละแต่ว่าเพิ่งเปิดตัวเพราะว่าเขาบอกว่าพร้อมให้บริการเต็มรูปแบบเดือนกรกฎานี้แล้วนะอีกแค่
เดือนนี้เดือนอะไร
มิถุนากรกฎาอีก2เดือนเองเนาะ
ก็ค่อยๆค่อยๆเปิดไง
ค่อยๆเปิดตัวนะโดยเขาบอกว่าผู้อำนวยการศูนย์ผลิตดาวเทียมแห่งชาติของจิสด้าเนี่ยกล่าวว่า
หลังจากดาวเทียมขึ้นสู่วงโคจรนี้เล่าย้อนเนาะ
อืม
ทีมวิศวกรดาวเทียมจาก จิสด้า เองแล้วก็ Airbus เนี่ยก็ได้ทำการติดต่อกับดาวเทียมที่ขึ้นไปแล้ว
อืม
มีการทดสอบแล้วก็ปรับจูนให้มันเข้าที่เข้าทาง ลงรอยต่างๆ แล้วก็ตั้งค่าระบบการใช้งานให้มันใช้งานได้อะ
อืม
ก็ได้ภาพแรกมาแล้วเป็นที่เรียบร้อยก็คือภาพกรุงเทพมหานครนั่นเอง
เห็นถึงไหนเนี่ยกรุงเทพตรงนี้ตรงไหนเนี่ย
เห็นยังไม่ถึงมอเกษตรเลย
อ๋อยัง
เห็นแค่แบบคลองเตยเห็นหรือเปล่ายังไม่รู้เลยเนี่ย
อ่ะ ยังไม่ถึงกระเพาะหมูเลย
ใช่ไหมมันเห็นแค่เหมือนคล้ายๆกับกรุงเทพชั้นในอ่ะ
สำหรับภาพจากดาวเทียม THEOS เนี่ยก็คือความคมชัดสามารถมองเห็นวัตถุต่างๆที่มีขนาด50เซนติเมตรได้เลยโคตรชัดเลยว่ะ
50 เซนติเมตรก็คือเหมือนกล่องพัสดุใหญ่ๆกล่องนึง
ตั้งอยู่หน้าบ้านเงี้ยแล้วมันบังเอิญ
ก็คือซูมก็เห็นเลยจ้าเห็นหลังคาบ้านเห็นอยู่แล้ว
เห็นเลยอ่ะ เห็นรถอ่ะเห็นรถเราแน่เลยอ่ะ
รถมอเตอร์ไซค์ก็เห็น
เราขับอยู่อ่ะ
รถมอเตอร์ไซค์ก็เห็น
เห็นสถานที่ต่างๆได้อย่างครอบคลุมไม่ว่าจะเป็นสิ่งปลูกสร้างถนนหนทางรถยนต์บนท้องถนนเนี่ยหรือเรือที่แล่นอยู่ในแม่น้ำเจ้าพระยาก็เห็น
เห็นจริงเพราะว่าลองถ้าใครมีโอกาสเข้าไปดูรูปก็ลองดูว่ามันเห็นเรือจริงๆ
โดยนะครับเขาก็จะบอกว่าไอสิ่งที่ถ่ายมาเนี่ยมันก็จะเห็นพวกลำคลองเล็กๆเนาะพวกคลองไส้ไก่อะไรเงี้ยที่แบบ
คดไปคดมา
รู้จักคลองไส้ไก่ไหมคลองเล็กๆที่แบบชาวบ้านขุดเอาไว้สำหรับการเกษตรกรรมอะไรเงี้ยก็จะเห็นก็จะทำให้นะฮะ มันเป็นประโยชน์ต่อการจัดการด้านเอา infrastructure หรือการจัดการพวกผังเมืองจัดการสิ่งแวดล้อมหรือวางแผน
คมนาคม
ว่าโอเคอันนี้เราจะไปใช้งานอย่างไรหรือวางจัดการอย่างไรน้ำท่วมอะไรยังไงเนาะเพราะว่านี่ก็ฝนตกมาแม่ทุกวันเลยเนี่ยไม่หยุดเลยนะแล้วชักจะกลัวแล้วว่าเอ๊ะน้ำจะท่วมหรือเปล่าปีนี้
อืม
THEOS จะมาช่วยเราได้หรือเปล่าในการจัดการบริหารจัดการต่างๆเนาะ
แล้วทีนี้นอกจากโครงสร้างพื้นฐานเนาะก็นักเรียนนิสิตนักศึกษาหรือนักวิจัยเนี่ยสามารถใช้ข้อมูลจากภาพถ่ายดาวเทียม THEOS-2 ได้ด้วยก็คือ
อืม
สามารถเข้าไปขอเขาจะมีเว็บไซต์ของเขาสามารถเข้าไป ดึงข้อมูลจากนั้นได้เลยถ้าข้อมูลพร้อมแล้ว
ก็เอาไปใช้ในงานวิจัยนะไปเรียนนะ
อืม
เราไม่ได้ใช้สำหรับการค้าก็อีกเรื่องนึงท่านี้อย่างที่บอกไปนะฮะว่าที่จะเข้าไปขอใช้ข้อมูลอะไรเงี้ย
อืม
ก็จะเริ่มให้บริการนะอย่างเต็มรูปแบบในเดือนกรกฎาคมปี 2567 เป็นต้นไปนะครับผ่านระบบ Digital Service Platform
ก็คือ
แต่ก็ไม่แน่ใจว่ากรกฎาคมนี้จะทั่วประเทศหรือยังนะ
มีเว็บไซต์ ไม่แน่ใจเหมือนกันต้องรอแถลงข่าวอีกทีนึง <chuckles> แต่ตอนนี้คือกรุงเทพก็พร้อมเกือบ
เพราะว่า
100% แล้ว
เกือบแล้วแต่ว่ายังไม่ทั่วกรุงเทพ
ยังไม่ทั่ว
คาดว่ากรกฎาคมถ้าเกิดถ่ายทุกวัน
วนมาถ่าย
ก็น่าจะได้สักภาคกลางเอ้าดาวอันนี้ดาวเองนะก็เรารอดูกันต่อไปว่าช่วงถึงวันนั้นเราจะได้เห็นบ้านเรากันหรือยังนะคุณผู้ฟังเราไปเปิดเข้าไปดูกัน
วนมาถ่าย นี่พยายามค้นหาองค์การพิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์แห่งชาตินะจะบอกว่า
ยังไม่พ้นดอนเมืองนะไม่ใช่เหรอ
ยังไม่พ้น <chuckles> ลืมไปว่าเขาอยู่กรุงเทพชั้นใน
เราอยู่ปทุมเราอยู่บ้านนอก
พอเลื่อนไปเรื่อยเอ๊ะมอเกษตรยังไม่เห็นเลยน่าจะไม่ถึงปทุมแล้วแหละ อะไรอย่างงี้
อ่ะกรกฎาคมอาจจะได้เห็นกัน
เครื่องบิน Boeing 777-30ER ของสายการบิน Singapore Airlines เที่ยวบิน SQ321 ตกหลุมอากาศอย่างรุนแรงในขณะที่บินจากลอนดอน จะมาลงที่สิงคโปร์
อย่างที่ทราบกันดีอยู่แล้วนะทุกคนน่าจะได้เห็นข่าวนี้กันไปแล้วล่ะทุกที่เนาะก็
เกิด
เหตุการณ์มันก็คือเกิดขึ้นจากเที่ยวบินเนี่ยกำลังจะถึง
จะถึงแล้ว
ใกล้ถึงแล้วก็ถูกแถวแถว จากอินเดียมาแถวแถวพม่าแถวช่วงนั้นนะแถวแถวนั้นนะก็เกิดการตกหลุมอากาศเนาะจากที่เขาแจ้งนะครับก็ทำให้นะมีผู้เสียชีวิตนะครับบนเครื่องบินนะฮะ1รายแล้วก็ผู้บาดเจ็บอีกเยอะ70คนได้มั้งนะ ก็ทำให้นักบินนะฮะต้องตัดสินใจที่จะต้องอะไร ลงจอดฉุกเฉินนะ
ลงจอดฉุกเฉิน
โดยเขาได้เลือกที่จะลงจอดที่สนามบินสุวรรณภูมินะของประเทศไทยนะครับก็ลงจอดได้เป็นอย่างดี
เหตุการณ์นี้เกิดเมื่อวันที่ 21 พฤษภาคมที่ผ่านมานี่เองนะคะ ทีนี้สาเหตุก็เกิดจากการที่เครื่องบินเจอหลุมอากาศนั่นแหละก็อยากอธิบายต่อนิดนิดหน่อยหน่อย
ก็จริงๆหลุมอากาศเนาะมันก็เป็นคำที่มีเฉพาะในประเทศไทยแหละที่เขาเรียกหลุมอากาศเนาะแต่ภาษาอังกฤษเนี่ยเขาใช้เรียกรวมๆว่า turbulence ก็คือความปั่นป่วนของอากาศซึ่งมันก็มีเหตุผลหลากหลายปัจจัยที่จะทำให้เกิดความปั่นป่วนของอากาศได้เนาะ
คือปกติอากาศอะบางที่มันก็จะไหลแบบราบเรียบแต่ถ้ามันเจอ
ส่วนใหญ่จะไม่ราบเรียบหรอกมัน laminar flow เนี่ยมันเป็นสิ่งที่แบบยาก
อุดมคตินิดนึงแต่มัน
อุดมคติแต่ว่า
ก็มีที่เป็นราบเรียบอยู่บ้างไงแล้วทีนี้
อย่างน้อยมันก็ต้องมี turbulence นิดๆหน่อยๆที่พอที่เครื่องบินจะสามารถรับได้นะครับอยู่ในระดับที่รับได้ ก็สั่นนิดๆหน่อยๆดึงๆๆๆนะฮะแต่ว่า เขาก็จะมีวิธีการหลบหลีกหลบเลี่ยงเนาะนักบินเขามีวิธีการแต่ว่าวันนี้มันคือมัน ทันด่วน
สุดวิสัยสุดวิสัย
สุดวิสัยแล้วก็กราฟที่ออกมาเนี่ยเห็นว่าถูกว่าโยนขึ้นโยนลงระดับ1,000 ฟุตเลยนะ
ความต่างเยอะเหมือนกันนะ1,000 ฟุตอะ
ก็คือเครื่องบินไม่เป็นไรหรอกเครื่องบินทนได้แต่ว่าคนที่อยู่ในเครื่อง
คนข้างใน
มันก็เหมือนกับเครื่องบินมันร่วงอ่ะ
เรานั่งในรถแล้วรถกระเดิดอะ
เครื่องบินมันร่วงแต่ละคนร่วงไม่ทันเครื่อง
อะไรอย่างเงี้ย
ก็ตามความเฉื่อยนะมันก็ป๊อกอาจจะชนเข้ากับของบนเครื่องบินอะไรอย่างนี้หรือตกลงมา
ชนเพดานขึ้นลงขึ้นลงอะไรอย่างเงี้ย
ก็ทำให้เกิดผู้เสียชีวิต1รายนะครับก็สภาพในเครื่องบินก็คือในระเนระนาดเลยนะระเนระนาดก็ ทีมแพทย์นะฮะของสนามบินสุวรรณภูมินะแพทย์ก็ได้รุดเข้าช่วยเหลืออย่างรวดเร็วเห็นได้ข่าวว่าเขามีเวลาเตรียมการอยู่เพียงแค่ประมาณ 15-20 นาทีเท่านั้นจากที่ได้รับแจ้งว่าจะขอบินลงที่สุวรรณภูมิเป็นการฉุกเฉินนะฮะก็มีหลายหน่วยเข้ามาช่วยงานแล้วก็ส่งโรงพยาบาลต่างๆกระจายกันไปกระจายกันไปถ้าสำหรับบางท่านที่อัปเดตเนาะวันนี้วันที่23นะครับที่เราอัดรายการเนาะก็บางส่วนนะครับก็ที่ปลอดภัยไม่ได้เป็นอะไรนะก็บินกลับไปตั้งแต่วันที่21
อืมๆๆ
22แล้วก็บินต่อไปถึงสิงคโปร์เรียบร้อยแล้วสำหรับบางคนนะครับที่เข้ารักษาตัวตามโรงพยาบาลก็มีทยอยออกมาได้แล้วบางคนนะครับแล้วก็ยังมีบางคนที่ยังอยู่ใน ICU อยู่ก็
ก็ขอแสดงความเสียใจกับผู้เสียชีวิตในเหตุการณ์นี้ด้วยนะคะ
แล้วก็ต้องขอขอบคุณ
ทีมแพทย์นักบินทุกคนที่มีส่วนช่วยบนเครื่องบินทั้งหลายแล้วก็ภาคพื้นด้วย
ใช่ ก็เก่ง เก่งมากนะครับคนไทยก็จริงๆเขาสามารถเลือกได้นะเพราะจริงๆนักบินเนี่ยมันจะมีเขาจะมีเวลา
เก่งมากในการ
flight แต่ละ flight เนี่ยเขาจะต้องมีอยู่แล้วว่าสนามบินสำรองสำหรับว่าถ้าเกิดมันเกิดเหตุอะไรเงี้ยเขาจะมี list อยู่ว่าจะไปที่ไหนได้บ้างที่จะเป็นสนามบินสำรองนะครับซึ่งก็เขาไว้ใจประเทศเรานะไว้ใจในประเทศไทยว่าเรามีมาตรฐานมีอะไรก็เลือกที่จะลงประเทศไทยนะครับแล้วก็ไม่ทำให้เสียชื่อนะครับก็คือคนไทยก็จริงเรื่องของจิตบริการเนี่ยคนไทยเนี่ยเป็นซอฟต์พาวเวอร์ของคนไทยเลยเนาะช่วยเหลือแล้วก็เรื่องแพทย์เรื่องอะไรเนี่ยก็เป็นอันดับต้นๆอยู่แล้วนะครับ
สำหรับวันนี้ก็ผ่านไปหลากหลายข่าวเล่าหมดซะแล้วเดี๋ยวนัดกับพี่อิฐต้องขอตัวลากันไปก่อนนะคะใครฟังมาถึงตรงนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้พวกเราด้วย สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ